จุดพลุฉลองการเปิดตัวไปอย่างยิ่งใหญ่กันกลางสยามพารากอนท่ามกลางตัวแทนและแฟนๆที่มาชูป้ายไฟกรี๊ดกันจนแน่นทุกอณูพื้นที่จัดงานเลยทีเดียวครับสำหรับพระเอกหนุ่มซุปตาร์ของเมืองไทยณเดชน์ คูกิมิยะที่ก่อนหน้านี้ได้สร้างความเซอร์ไพรส์ด้วยการสลัดเสื้อโชว์กล้ามท้องซิกแพคแข่งความฮอตกับอากาศหน้าร้อนจนแห่แชร์สนั่นโซเชียลกันไปแล้วโดยล่าสุดณเดชน์ คูกิมิยะได้มาปรากฏตัวพร้อมใบหน้าหล่อๆและบอดี้แน่นๆในฐานะพรีเซนเตอร์คนใหม่ของแบรนด์สุขภาพโบต้าพีโปรตีนกับงานณเดชน์ X โบต้าพีโปรตีน Grand Opening 2023 เมื่อวันจันทร์ที่ 8 พฤษภาคม 2566 ที่ผ่านมาที่แฟชั่นฮอลล์ศูนย์การค้าสยามพารากอนและยังเป็นการเปิดตัวโบต้าพีโปรตีนโปรตีนนวัตกรรมใหม่สุดทันสมัยซึ่งถือว่าเป็นปรากฏการณ์ครั้งใหม่ในวงการโปรตีนเพื่อสุขภาพที่มาในรูปแบบของแคปซูลจากธัญพืช 100% เจ้าแรกและเจ้าเดียวในประเทศไทยโดยผ่านการค้นคว้าและวิจัยจากประเทศเนเธอร์แลนด์ครับ
ครับผมก็เปิดตัวโบต้าพีวันนี้ก็ ครึกครื้นครับ
ครึกครื้นตัวแทน
เสียงใช่ครับ
เสียงกรี๊ดดังไปจนถึง BTS เลย <laughs>
<laughs> ใช่ใช่ฮะ
ทั้งตัวแทนแล้วก็แฟนคลับของน้องให้การตอบรับดีมากครับผมวันนี้
ครับผม ครับวันนี้ก็ตื่นเต้นมากๆที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งในวันพิเศษนะครับผมสำหรับการเปิดตัวโบต้าพีก็ หลายคนอาจจะงงสงสัยว่าโบต้าพีคืออะไรครับคุณเบนครับผม
ครับผม จริงๆโบต้าพีก็คือเป็นโปรตีนในรูปแบบแคปซูลครับผมก็คือเป็นเขาเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับที่เราเพิ่งแบบว่าผลิตออกมานะครับผมตอนนี้แต่จริงๆเราลองจำหน่ายมาประมาณ5ปีแล้วนะครับผลตอบรับแล้วก็เขาเรียกว่า
ครับผม ครับ ครับผม อืม
ลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำมากกว่า 90% นะครับผมมันก็ตอบโจทย์ในเรื่องของคนรุ่นใหม่ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการแบบ
ครับ ครับ
พกไปที่ไหนก็สะดวกนะครับผมเป็นในรูปแบบของแคปซูลนะครับผมมันเป็นโปรตีนที่ปกติเราจะรู้จักกับโปรตีนชง
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
shake เนาะนะครับแต่อันนี้คือหยิบมากินได้เลย
ใช่โอ้โฮ โปรตีนชง shake อาจจะยุ่งยากในการพกพานะครับผมอาจจะ
ใช่
ใส่กระเป๋าใส่อะไรบางท่านไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายอาจจะไม่สะดวกนะครับการที่มีซองโบต้าพีสัก1ซองเนี่ยพกไปกินด้วยระหว่างทำงานหรือว่าการไปเที่ยวหรือออกกำลังกายผมว่าก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับคนที่รักสุขภาพครับผม
ใช่ครับผมไม่ว่า
อืม คือจริงๆแล้วผมเป็นคนที่ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะครับผมแล้วก็บางครั้งเนี่ยเราได้มีโอกาสเดินทางไปทำงานหรือถ่ายละครในสถานที่หรือในโอกาสที่เราไม่ค่อยที่จะได้มีอาหารการกินที่ถึงเขาเรียกว่าถึงกับร่างกายหรือว่าถึงกับกล้ามเนื้อที่เรามีอยู่นะครับการที่เรามีตัวอาหารเสริมโบต้าพีนะครับผมซึ่งเป็น โปรตีนในรูปแบบของแคปซูลนะครับผมพกพาไปด้วยในเวลาเราไปทำงานไปเที่ยวนะครับผมหรือว่าไปต่างประเทศด้วยก็ตามนะครับผมเองก็พกไปกินจริงๆนะครับแล้วก็รู้สึกว่าเราได้ให้สารอาหารของโปรตีนกลับมาสู่ร่างกายในวันที่เราขาดนั่นเองครับผม
ครับผม ครับผม โอ้โฮตอบโจทย์มากเพราะว่าน้องเป็นตัวแทนของคนรุ่นใหม่ที่ใส่ใจสุขภาพนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทั้ง body ถึงเรื่องของการกินด้วยจริงๆก็ตอบโจทย์คือณเดชน์ก็เป็นเหมือนคนทั่วไปครับผมยิ่งการทำงานของณเดชน์เนี่ยก็เป็นเหมือนแบบต้องทำงานบางทีมันไม่เป็นเวลาด้วยนะครับฉะนั้นการรับประทานอาหารเสริมหรือการกินโปรตีนบางทีก็อาจจะไม่เพียงพอด้วยซ้ำแล้วก็น้องรักในการออกกำลังกายคือออกแบบหนักมากนะครับผมเห็นในเรื่องของการเตรียมตัวตอนถ่ายโฆษณาเนี่ยคือแบบน้องเตรียมตัวหนักมากนะครับผมนับว่าเป็นแบบเหมือนกลุ่มคนรุ่นใหม่พอเราได้
ครับ ครับ
โปรโมทว่าน้องณเดชน์มาเป็นพรีเซนเตอร์เนี่ยคือแบบตอนนี้ก็คือขึ้นทุกหน้าหนึ่งไปเลยว่าแบบเออซิกแพคต่างๆเอยอะไรเอยนะครับผมเพราะว่าเหมือนแบบเป็นอีกหนึ่งคนที่มาเป็น inspiration ให้กับหลายๆคนมาดูแลตัวเองครับผม
ครับ ส่วนใครที่แบบว่าสนใจอยากจะ
ครับ
รับโบต้าพีไปลองทานดูก็ติดต่อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายของโบต้าพี
ใช่ตัวแทนจำหน่ายทั่วโลกเลยครับผมแล้วก็สามารถสมัครตัวแทนจำหน่ายได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าเรา train ระบบตัวแทนจำหน่ายในรูปแบบของการให้ทุกคนเป็นผู้เชี่ยวชาญนะครับผม
ครับผมยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่นะครับผมกำลังมองหาโปรตีนนะครับผมเป็นทางเลือกอยู่นะครับสำหรับคนที่รักสุขภาพนะครับแล้วก็คนที่ออกกำลังกายสม่ำเสมอหรือว่าใครก็ตามนะครับผมที่ทานอาหารอาจจะไม่ค่อยครบ5หมู่หรือไม่ค่อยตรงเวลานะครับผมก็แนะนำครับโบต้าพีโปรตีนรูปแบบแคปซูลนะครับผมได้ข่าวว่าเป็นรายแรกรายเดียวด้วยนะครับผมในประเทศเพราะฉะนั้นก็ลองดูนะครับรับรองว่าสะดวกง่ายโปรตีนเน้นๆครับ
ใช่ใช่ๆๆๆ ครับผม